ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ป้องกันสำหรับชาวสวนนะคะ ผลไม้นะคะ ช่วงนี้เราก็เป็นช่วงที่เราเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ วันนี้นะคะหน้ากากนะคะสำหรับการป้องกันไอละอองจากสารเคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ารวมถึงกำจัดหนอนแมลงหนอนเพลี้ยนะคะ ก็จะเป็นหน้ากาก สาม เอ็ม นะคะ รุ่น หกห้าศูนย์สอง คิว แอล นะคะ คิว แอล เนี่ยย่อมาจากคำว่า Quick Rash นะคะ แปลว่าปลดออกได้อย่างง่ายดายโดยไม่เกิดการปนเปื้อนนะคะ เพียงแค่ใช้มือนะคะ กดตรงนี้นะคะ หน้ากากก็จะหลุดออกมานะคะทำให้เกิด ความสะดวกสบายและไม่เกิดการปนเปื้อนนะคะทำให้เราเกิดความปลอดภัยนะคะ มาดูที่ไส้กรองกันค่ะ ไส้กรองของหน้ากากนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นไส้กรองรุ่น หกศูนย์ศูนย์เก้า เอส นะคะ ซึ่ง หกศูนย์ศูนย์เก้า เอส เนี่ยเราสามารถที่จะป้องกัน สารเคมีได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่ายาฆ่าแมลงจะทำจากสารอะไร รวมถึงไอปาลอดไอแอมโมเนียไอคลอรีนนะคะ ทุกชนิดของยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ยาทำลายหนอนเพลี้ย ทุกอย่างนะคะ รุ่นนี้สามารถลดการสูดอันกลิ่นที่เป็นอันตรายนะคะ และที่สำคัญมันจะมีแถบสีนะคะ ปกติจะปกติจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ไป เมื่อเราใช้ไปนะคะ เราจะสังเกตว่าแผ่นกรองนี้ยังทำงานได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไม่ได้แล้ว เราต้องเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มดังลูกนะคะ นอกจากนี้นะคะ ใส่แค่หน้ากาก มีแผ่นกรองที่ดี เพื่อป้องกันสุขภาพให้เราไม่เกิดการเรียกว่าป้องกันสารเคมีอย่างสุดๆ แล้วก็ไม่ทำให้เราเกิดอันตรายต่อเยื่อบุดวงตานะคะ เราควรจะใส่ แว่นนะคะ แว่นนิรภัยป้องกันหรือเรียกว่า ด็อก goggle นะคะ วันนี้เราเสนอรุ่น สองแปดเก้าศูนย์ เอส เอ ค่ะของ สาม เอ็ม นะคะ รุ่นนี้นะคะทำจากซิลิโคนนะคะ เบาสบายนะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย แล้วก็ไม่มีฝ้าเกิดขึ้นนะคะ อีกนิดนึงนะคะ หน้ากากก็ทำจากซิลิโคนเหมือนกันนะคะ สวมใส่สบายไม่อึดอัดค่ะ ชุดนี้ทั้งชุดนะคะ เป็นอุปกรณ์ป้องกันภัยสำหรับคนที่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเกษตรทุกการทุกท่านจะรู้สึกปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องรับอันตรายจากยาฆ่าแมลงทั้งการสูดดมรวมถึงเยื่อบุ ในตาเลยค่ะ
โอเคครับเกษตรเกษตรกรรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพนะครับผม สวัสดีครับ